ดีค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะ จากสถานีอนามัยรพสตหนองบัวนะคะ วันนี้ก็ได้มาทำหน้าที่ ในส่วนของ หน่วยปฐมพยาบาลนะคะ การดูแลฉุกเฉิน การป้องกันภาวะป้องกัน การติดเชื้อ การแพร่กระจายเชื้อ ซึ่ง ในส่วนของเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขนะคะ เราก็จะมีการให้บริการเบื้องต้นในการปฐมพยาบาล การดูแลผู้เจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ฝากถึงประชาชนนะคะ ว่าช่วงนี้เราต้องเฝ้าระวังนะคะ การแพร่กระจายเชื้อของเชื้อโควิด -19 นะคะ การ์ดอย่าตกนะคะ ก็จะมี 1 สวมแมส การล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็การหลีกเลี่ยงการเข้าสู่ชุมชนนะคะ การเว้นระยะห่าง ที่สำคัญช่วงนี้คือช่วงเทศกาลนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ในจุดเสี่ยงต่างๆ เราไม่จะควรจะพบปะกันนะคะ ก็ขอให้ใช้สื่อ ต่างๆ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือในการพูดคุยกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็ขอฝากในส่วนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ผม ร้อยตำรวจเอกสุทนอารีทัศน์ครับ รองสารวัตรจราจร สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ ก็วันนี้ได้มาประจำอยู่ ด่านตรวจ ประจำเทศกาลนะครับ ที่บริเวณ หน้าหมู่บ้าน PK3 นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ได้มาให้ มาดูแลที่จุดตรวจนะครับ จะมี การ เรียกตรวจรถเป็นช่วงๆนะครับ เกี่ยวกับการ ความเร็วของรถนะครับ พอตกตอนกลางคืนมาก็จะมี
กูเจ็บขาหมวกกูอยู่ในกระเป๋า
ตรวจเมานะครับ ซึ่ง จุดตรวจที่นะครับเป็นหมู่บ้าน PK3 อยู่ประมาณหลักกิโลเมตรที่ 7-8 นะครับ อยู่หน้าหมู่บ้าน PK3 นะฮะ ก็สภาพการจราจร ช่วงนี้นะครับ ก็ ยังถือว่าเบาบางอยู่นะครับ ยังไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ นะ ก็ ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการเรียกตรวจ เมานะครับ อย่างเมื่อคืนนะครับ ก็ยังมีผู้คนที่ฝ่าฝืนกฎจราจรกันอยู่บ้างนะครับ เกี่ยวกับเมาแล้วขับนะฮะก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับ ที่ผ่าน มาและผ่านไปในบริเวณจังหวัดอุดรธานีและใกล้เคียงนะครับ อยากจะให้ท่านขับรถด้วยความมีสตินะครับ พยายามปฏิบัติตามกฎหมายจราจรเมาไม่ขับนะครับ แล้วอุบัติเหตุจะไม่เกิดความสูญเสียก็จะไม่เกิดนะครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางแสงจันทร์เพชรแสงใสนะคะ เป็นอปพล เทศบาลตำบลหนองบัวนะคะ วันนี้มาประจำหน่วย จุดตรวจนะคะ วันนี้สภาพจราจรก็ ทั่วไปก็เป็นปกติอยู่ค่ะ ยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็อยากจะฝากถึง ผู้ที่ขับขี่ ยานยนต์ทั่วๆไปนะคะ ขอให้ระมัดระวังค่ะค่ะ